สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย สวัสดีครับเอ่อผมเอกชัยนะครับ ก็เอ่อ Facebook Live ครับ วันนี้วันที่วันที่เอ่อหกกรกฎาคม พศสองห้าห้าเก้า นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ที่เข้ามาติดตามชม เอ่อต้องบอกว่า <laughs> จอจอมันจะเอียงนิดนึงนะครับ จอมันจะเอียงนิดนึง เพราะว่าผมอาศัยเทคโนโลยีบ้านๆเนี่ยนะครับ เอ่อในการ Facebook Live ก็ตามหัวข้อเลยครับว่าวันนี้ไปศาลปกครองสูงสุดทำไมนะครับ สวัสดีครับ คุณพิทยาเจนใหญ่นะครับ คือมีหัวข้อเดียวว่าวันนี้ไปศาลปกครองสูงสุดทำไมนะครับ อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ วันนี้วันนี้นะครับ อาจารย์จรอึ้งภากรในนามของ iLaw อินเทอร์เน็ตเพื่อประชาชนนะครับผมเอกชัย ไชยนุวัติ แล้วก็คุณชนกนันท์รวมทรัพย์ คุณการ์ตูน ในฐานะตัวแทนของขบวนการประชาธิปไตยใหม่นะครับ อาจารย์ดอกเตอร์ศรีประภาเพชรมีศรีในฐานะนักวิชาการนะครับ สังกัดสถาบันสิทธิมนุษยชนศึกษามหิดลผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกพันธ์นะครับเป็นผอ.สถาบันสิทธิมนุษยชนศึกษาที่มหิดล แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระนะครับ อดีตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมนุษยชนแห่งชาติ และอีกหลายๆท่านนะครับ ได้ไปใช้สิทธิ์ครับ ได้ไปใช้สิทธิ์ยื่นคำฟ้องนะครับ ต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับ พวกเราได้ไปใช้สิทธิ์ยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุด โดยเรามีประเด็นเดียวครับ เราไม่ได้มีเจตนาที่เป็นอคติ หรือว่าเป็นเจตนาที่ไม่ดีนะครับ ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่อย่างใด เราไม่ได้ไปฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งที่เราไปครับ ก็คือ คือเนี่ยครับ อยากให้เห็นนะครับ ไหมครับนะครับ ประเด็น ประเด็นที่เราไปมีประเด็นเดียวก็คือว่ามีประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความคิดเห็นในการออกเสียงประชามติ พศสองห้าห้าเก้า นะครับ อยากให้ อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าทำไมเราถึงไปที่ศาลปกครองสูงสุดวันนี้นะครับ ท่านจะได้เข้าใจและมีความรู้ไปกับเรา นะครับประกาศ เอ่อเสียงเบาไปอขอโทษจะพูดให้ดังขึ้นนะครับ ถ้าชัดหรือไม่ชัดยังไงก็ ก็บอกได้อ่าเดี๋ยวตอนนี้ดีขึ้นไหมครับผมพูดให้ดังขึ้น นะครับเราไป วันนี้เราไปที่ศาลปกครองสูงสุดเพื่อ เอ่อเราไปยื่นคำฟ้องนะครับกรณีประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับ ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแสดง ตรงนี้สำคัญมากครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความเห็นในการออกเสียงประชามติ นะครับปีพศสองห้าห้าเก้า นะครับ ชัดแล้วดังแล้วค่ะขอบคุณนะครับคุณเจนริน นะ ติดตามอีกนิดนึงนะครับ สืบเนื่องจากอย่างนี้ครับ ให้ท่านให้ท่านดูเมื่อ เอ่อเมื่อปีสองห้าห้าศูนย์นะครับเมื่อปีสองห้าห้าศูนย์เป็นครั้งแรกของราชอาณาจักรไทยที่ได้มีการ จัดการ ลงประชามตินะต้องย้ำอีกทีว่าประชามติคือการใช้อำนาจรัฐของประชาชนโดยตรง ในการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับประชามติคือการใช้อำนาจรัฐ ของประชาชนโดยตรงในการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เมื่อตัดสินใจไปแล้วนะครับ การตัดสินใจนั้นยังมีผลผูกพันตามกฎหมายนะฮะนี่คือความหมายของประชามติ การใช้อำนาจรัฐของประชาชน นะครับมีอยู่ สามวิธี วิธีที่หนึ่งคือการเลือกตั้ง เป็นการเลือกผู้แทนหรือเลือกตัวบุคคล นะครับเป็นการใช้อำนาจประชาธิปไตยทางอ้อมคือการเลือกตัวบุคคล เข้าไปเป็นผู้แทนอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ การใช้อำนาจรัฐของประชาชนวิธีที่สองก็คือการใช้อำนาจรัฐของประชาชนโดยตรงก็คือการทำประชามติ อันนี้สำคัญมากกว่าเนื่องจากว่าเป็นประชาธิปไตยทางตรงนะครับ ในภาษาวิชาการเราเรียกประชาธิปไตยทางตรง นะครับคือประชาชนทุกคนไม่ต้องมีผู้แทนละ แต่เป็นการใช้ อำนาจ อธิปไตยอำนาจประชาธิปไตยโดยตรงทางตรงเลย ตัดสินใจเลยว่าเมื่อท่านเดินเข้าคูหาท่านจะตัดสินใจอย่างไรในการทำประชามติ นะกรณีที่สามก็คือการ เข้าชื่อลงชื่อนะครับเพื่อขอแก้ไขหรือเสนอกฎหมายต่อสภา ปัจจุบันนี้ ไม่มีช่องนี้ได้เปิดขึ้นนะครับ แต่ที่เรากำลังพูดถึงและที่กำลังมาถึงและที่สำคัญมากนะผมพยายามเอียงตามกล้องอยู่ ก็คือประชามติ ประชามติเคยมีแล้วในประเทศไทยในราชอาณาจักรไทยนะฮะให้ดูนะครับ เมื่อปีเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ มีหน้าที่หลักต้องบอกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหน้าที่ในการ เอ่อ เป็นตัวกลางครับเป็นตัวกลางมีหน้าที่ในการ จัดให้ ประชาชนนะครับผู้เป็นเจ้าของอำนาจใช้อำนาจอธิปไตย นะครับได้อย่างสุจริตและเที่ยงธรรมนั้นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งมีแค่นั้น นะครับ เมื่อปี ห้าสิบ ครับมีสิ่งที่เรียกว่าระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการออกเสียงประชามติปี สองห้าห้าศูนย์ อันนี้เมื่อปี ห้าสิบ ครับ ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เป็นปี ห้าเก้า มีสิ่งที่เรียกว่าประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความคิดเห็นในการออกเสียงประชามติ นะครับ ทั้งสองอย่างนี้เป็นกฎหมายเป็นกฎหมายลำดับรอง นะฮะทั้งสองอย่างนี้เป็นกฎหมายลำดับรองที่ เป็นอำนาจของกกต.ที่จะออกมา เป็นกฎหมายที่ให้รายละเอียดว่า อ้างอิงจากกฎหมายที่เป็นพระราชบัญญัตินะต้องอธิบายก่อนว่า ไอลอนะครับแล้วก็ทีมของ เพื่อนๆรวมทั้งผมด้วยเนี่ย เราได้ใช้สิทธิ์ทางศาลสองครั้งครั้งที่หนึ่งคือเราไปยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่ากรณีพระราชบัญญัติประชามติมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสอง นะครับอาจมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดินลงมติเห็นชอบนะครับแล้วก็ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนโดยออกเป็นข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ว่าลงมติเอกฉันท์นะครับว่ามาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองนั้นไม่ขัดรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด แต่สิ่งที่ออกมาคืออะไรครับสิ่งที่ออกมาคือข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ เป็นคำวินิจฉัยไหมไม่ใช่ มีผลไหมมีผลแล้ว เพราะข่าวสำนักงานศาลลงมติไปแล้วนะครับออกมาว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งองค์คณะเก้าคนลงมติเป็นเอกฉันท์ว่ามาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองไม่ขัด เอ่อเมื่อสองวันที่ผ่านมามีร่างคำวินิจฉัยอย่างไม่เป็นทางการ ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ อธิบายเจ็ดหน้าว่า ทำไมมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองถึงไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ถามว่า ร่างนะร่างคำวินิจฉัยอย่างไม่เป็นทางการนะไปเปิดเว็บไซต์ของศาลก็ได้เปิด Facebook ใส่ชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ถามว่าคำว่าร่างคำวินิจฉัยอย่างไม่เป็นทางการของศาลรัฐธรรมนูญคืออะไร คือคำวินิจฉัยไหม ไม่ใช่นะครับ ผลผลิตของ เอ่อองค์กรตุลาการคือคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัย แต่สิ่งที่ท่านเห็นสอง สองอย่าง อันที่หนึ่ง คือข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ อันนั้นก็ไม่ใช่คำวินิจฉัย เป็นการบอกแค่ว่ามติ เก้าต่อศูนย์ นะครับ ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าไม่ขัดกรณีมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง อันที่สองที่ออกมาสองวันที่แล้ว คือร่างคำวินิจฉัยอย่างไม่เป็นทางการ นี่คือชื่อที่ ศาลรัฐธรรมนูญใช้เลยนะครับ ว่าร่างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองห้าห้าเก้า อย่างไม่เป็นทางการ ก็ไม่ใช่คำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการ เมื่อมีการลงมติไปแล้ว คำวินิจฉัยนั้นมีผลผูกพันนะครับ แล้วอะไรล่ะคือคำวินิจฉัย ปัจจุบันนี้ผมก็ยังรออยู่ บุคคลหลายๆบุคคลก็ยังรออยู่ว่าแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอย่างไรล่ะ อธิบายเหตุผล คุณศาสวัตนิว ราชันทึกเนี่ยเป็นนักกฎหมายนะครับอยู่ที่ จบที่มนเนี่ยท่านก็คงเข้าใจแหละที่ผมพูด ว่าศาลจะต้องมีคำพิพากษาต้องมีคำวินิจฉัย นะครับ เมื่อมีการตัดสินใจแล้ว ในกรณีของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีที่ไม่มีคู่กรณีเนี่ย คำวินิจฉัยมีผลเมื่อมีการลงมติ มีการลงมติไปแล้ว เก้าต่อศูนย์ นะครับว่า มาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ไม่ขัด ต่อรัฐธรรมนูญ นะครับแล้วตัวคำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการยังไม่มี นะผมพูดได้แค่นี้ในทางข้อเท็จจริงนะครับตัวคำวินิจฉัยอย่างไม่เป็นทางการของศาลรัฐธรรมนูญกรณีมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ยังไม่มีแต่ลงมติไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรอันนั้นผ่านไปหนึ่งประเด็น วันนี้นะครับเราไปที่ศาลปกครองสูงสุด เพราะว่ากฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง มาตราที่ ยี่สิบสอง บอกว่าในกรณีที่ ต้องการโต้แย้งสิทธิ์ต่อการกระทำ ของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ให้ฟ้องไปที่ศาลปกครองสูงสุดเข้าใจไหมครับ ก็คือให้ไปที่ศาลปกครองสูงสุด ไม่ได้เริ่มที่ศาลปกครองกลางหรือศาลปกครองชั้นต้นนะครับเราจึงไปที่ศาลปกครองสูงสุด นะฮะ ย้ำนะครับว่าเราไม่ได้ฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งเราไม่ได้ฟ้องกกตแต่ละท่านเราไม่ได้ฟ้องตัวบุคคล เราไปที่ศาลปกครองสูงสุดเพื่อขอให้ศาลท่านพิจารณาเรื่องนี้ครับ นะครับก็คือขอให้ศาลท่านพิจารณา ว่าประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เหตุผลคืออะไรครับ เมื่อปี ห้าสิบ เรามีระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับท่านดูนะครับ นะครับ ผมเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลครับ อันนี้เป็นเอกสารเห็นไหมครับสสร สี่สิบสองทับห้าสิบ ขอบคุณครับเยอรมันเอ่อขอขออย่าดูแต่หน้าผมนะครับขอให้ฟังแล้วก็ขอให้ถามถ้าไม่เข้าใจเพราะว่าอยากให้ ทุกคนมีข้อมูลมีความรู้พื้นฐานนะเมื่อปีห้าสิบเรามีการทำประชามติ นะครับตามเอกสารสสร สี่สิบสองทับสองห้าห้าศูนย์เนี่ยท่านสามารถไปดาวน์โหลด เอกสารพวกนี้ได้จากอินเทอร์เน็ตเลยที่หน้าห้าครับที่หน้าห้าของเอกสารฉบับนี้ บอกว่า อยู่นะครับ ให้อ่านก่อน เอ่อบอกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติในคราวประชุม ครั้งที่ ห้าสิบทับสองห้าห้าศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ห้าสิบ เห็นชอบนะฮะ ระเบียบระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการออกเสียงประชามติปีพศสองห้าห้าศูนย์ หมายความว่า เมื่อปี ห้าสิบ เรามีการทำประชามติครั้งแรกเกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยนะครับ โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกระเบียบนะคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการออกเสียงประชามติ ในระเบียบตัวนี้ครับนะในระเบียบตัวนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด หมวด มีทั้งหมด สิบเอ็ด หมวดนะฮะมีทั้งหมด สิบเอ็ด หมวด ท่านดูและเห็นพออ่านทันไหมครับ ใน สิบเอ็ด หมวดของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งนี้ไม่มีครับไม่มีแม้แต่มาตราเดียวไม่มีแม้แต่หมวดเดียว ที่ที่บรรยายหรือกำหนดวิธีการแสดงความเห็นในการออกเสียงประชามติครับไม่มีเลยครับ นะครับมีแต่เรื่อง เอ่อเขตออกเสียงเลือกตั้งเป็นอย่างไรนะเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการออกเสียงเป็นอย่างไรการดำเนินการออกเสียงต้องทำอย่างไรต้องนับคะแนนอย่างไรที่หมวดที่ห้า หมวดที่หก การใช้สิทธิ์ออกเสียงของผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงที่อยู่นอกเขตจังหวัดต้องทำอย่างไรหมวดที่เจ็ด ต้องนับคะแนนอย่างไร หมวดที่แปดการเปลี่ยนที่ออกเสียงใหม่การงดลงคะแนนออกเสียงและการ งดการนับคะแนน นะหมวดเดี๋ยวอ่านไม่ทันนะฮะเดี๋ยวคุณลุงทิวาเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ หมวดที่เก้าการประกาศผล การออกเสียงประชามติหมวดที่สิบ การเก็บรักษาบัตรออกเสียงและการทำลายบัตรออกเสียงหมวดที่สิบเอ็ดแบบพิมพ์ที่ใช้ในการออกเสียงประชามติ เพราะฉะนั้นเมื่อปี ห้าสิบ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ออกกฎหมายลำดับรองที่เรียกว่าระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการออกเสียงประชามติปี สองห้าห้าศูนย์ อ่ะให้ดูอีกทีนะครับว่า สิบเอ็ด หมวดมีอะไรบ้างแล้วผมจะค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที เอกสารนี้นะครับท่านสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ เอ่อผม โพสต์ไปแล้วนะครับโพสต์ไปแล้วแต่ว่าปัญหาคือเพื่อนไม่ค่อยอ่าน นะเพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้ปัญหาคือเพื่อนไม่ค่อยอ่านก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่า วันนี้เราไปที่ศาลปกครองสูงสุดทำไมนะครับ เอ่อเราไปก็เพราะว่า เนี่ยครับประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะประกาศนี้มีสองหน้าหน้าที่หน้าที่หนึ่ง กับหน้าที่สอง ตัวหนังสือเห็น สัญญาณเริ่มเริ่มไม่ชัดนะครับ หน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สอง โอเค สัญญาณสัญญาณเริ่มอ่อนนะครับก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด ในประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข้อห้าวงเล็บสี่ครับ ในประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งข้อห้าวงเล็บสี่บอกว่าในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียง ห้ามมิให้บุคคลกระทำการเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง ไม่ไปใช้สิทธิ์หรือออกเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ออกเสียง หรือเพื่อให้สำคัญผิดในวันเวลาที่ออกเสียงหรือวิธีการลงคะแนนออกเสียงด้วยวิธีการดังนี้นะครับ ในข้อห้าวงเล็บที่สี่ก็คือบอกว่าการจัดเวทีสัมมนาอภิปรายโดยกลุ่มองค์กรต่างๆที่ไม่มีหน่วยงานของรัฐสถาบันการศึกษาหรือองค์กรที่ประกอบกิจการด้านสื่อสารมวลชนตามกฎหมายเข้าร่วมและมีเจตนาเพื่อปลุกระดมทางการเมืองนะครับ ตรงนี้ครับที่ ที่ผมและเพื่อนๆเนี่ย ไปที่ศาลปกครองสูงสุดเพราะเราเห็นว่าข้อห้าวงเล็บสี่ที่ห้าม นะห้ามไม่ให้มีการจัดเวทีสัมมนาอภิปรายโดยกลุ่มต่างๆที่ไม่มีหน่วยงานของรัฐสถาบันการศึกษาหรือองค์กรด้านสื่อสารมวลชนตามกฎหมายเข้าร่วมและมีเจตนาเพื่อปลุกระดมทางการเมืองหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าทุกท่านที่ดูผมอยู่เนี่ยคุณมรกตคุณสุพันธ์เนี่ยนะครับคุณลิหน่อยแพทเนี่ย ท่านไม่สามารถที่จะจัดเวทีได้นะครับ ท่านไม่สามารถที่จะจัดเวทีได้ถ้าท่านไม่มีสถาบันการศึกษาหน่วยงานของรัฐหรือองค์กรที่ประกอบกิจการด้านสื่อสารมวลชน ตามกฎหมาย สัญญาณอ่อนนิดนึงนะครับ เข้าร่วม นะครับ แล้วการที่เขียนว่าปลุกระดมทางการเมืองเนี่ย มันตีความยังไงครับว่าปลุกระดมทางการเมือง เอ่อ Facebook Live อันนี้ผมไม่ได้ปลุกระดมทางการเมืองผมอธิบายหัวข้อเดียวว่า ทำไม วันนี้ผมและไอลอและท่านอื่นๆจึงไปที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับเพราะเราเห็นว่า ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องวิธีการแสดงความเห็นเนี่ย ทำไมต้องควบคุม ทำไมต้องควบคุมวิธีการแสดงความเห็นของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจ สิ่งนั้นเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งใช่หรือไม่ คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นตัวกลาง ในการทำหน้าที่ให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ได้ใช้อำนาจนั้นโดยสุจริตและเที่ยงธรรม นี่คือหลักการและจุดกำเนิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ นะตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ รัฐธรรมนูญได้ก่อตั้งองค์กรอิสระฝ่ายบริหารที่เรียกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อ ให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจนั้นได้ใช้อำนาจ โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่ ทำหน้าที่โดยสุจริตและเที่ยงธรรม ท่านไม่มีหน้าที่มาบอก นะท่านไม่มีหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่มีหน้าที่มาบอกหรือมากำกับการแสดงความเห็น ของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ถามว่าถ้าไม่มีประกาศตัวนี้ แล้วมีการกล่าวหามีการแสดงความเท็จมีการ ใส่ร้ายกันเนี่ย จะทำอย่างไรล่ะทำไม อาจารย์ไม่สนใจเหรออาจารย์ยุยงให้คน กล่าวหากันเหรอไม่ใช่ครับ กฎหมายปกติธรรม